เซ็ตนี่ต้องรอเด้งเท่าไหร่นะคะพี่ชอ
บอกว่าตอนนี้เซ็ตมันเด้งมาแล้วหนหนึ่งใช่ไหมครับแต่ที่มัน oversold นะครับก็คือเพื่อให้เด้งจาก1590มาทีแล้วแต่ตรง 1590เนี่ยต้องระวังนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้เซ็ตขึ้นต่อไปเนี่ยครับผ่านแนวต้าน1630 1640ไปแล้วยืนได้เนี่ยก็คงไม่มีปัญหาเป็นภาพทางบวกแล้วว่าพักตัวเล็กน้อยแล้วพยายามจะขึ้นต่อไปนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเขาเกิดไหลลงมาเนี่ยไหลลงมาแบบทรงๆไซด์เวย์ไม่มีปัญหานะครับเป็นถือว่าพอได้แต่ถ้าไหลลงมาแล้วหลุดไอ้1590ลงมาเนี่ยชักเริ่มมีปัญหาเพราะว่าเป็นการลงต่ำกว่าฐานเดิมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
แล้วการลงต่ำเดิมตรงนี้เนี่ยต้องระวังถ้า
ค่ะ
Dow Jones ยังไม่ยอมกลับเป็นขาขึ้นง่ายๆเนี่ย Dow Jones ยังลงต่อเนี่ย แนวรับถัดไปที่อยู่ใกล้คือ1580 1580จะเป็นแนวรับที่เป็นฐานเก่าที่เคยลงมานะครับในช่วงที่ประมาณเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับถ้าไอ้ตัว
อืมค่ะ
1850รับไม่อยู่เนี่ยท่านวิจัยเลยว่าฐานถัดไปคือประมาณแถว1560แล้วจริงแล้วจะมีแนวรับอื่นๆอยู่แถว1550ด้วยนะครับ
อืมค่ะพี่ชอแสดงว่านาทีนี้เซ็ตจะเด้งอะไรยังไงมันน่าจะหลุดคือโอกาสจะหลุด1,600 สูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
โอกาส คือต้องบอกนะครับว่า
รอบหนึ่ง
ความเสี่ยงของการที่จะเป็นฐานลงต่อมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะมากนะครับเรียกว่า
ค่ะ
เด็กหน่อยคือเด้งแล้วอาจจะไปไม่ไกลนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าแถว163 1630 1640 1650เนี่ยเราก็เสร็จแล้วโอกาสที่มันจะผ่านแนวต้านบนสุดคือ1670ที่เป็นแนวต้านของค่าเฉลี่ยทุกเส้นเนี่ยนะแล้วเป็นแนวฟิโบนัชชีด้วยทีเดียวเลยมันยากนะครับคือพูดง่ายๆว่าเก่งสุดคือวิ่งออกข้างหรือไม่ก็ลงนั่นสิ่งที่จะเป็น
อืม
ในช่วงใกล้ๆนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูต่อว่าผ่านสัก2
ค่ะ
อาทิตย์ไปแล้วเนี่ยเซ็ตมันจะฟอร์มตัวแบบไหนนะครับจะฟอร์มตัวแบบเริ่มทรงตัวได้หรือเปล่านะครับเพราะ
โอ้โห ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าครับต้องระวังนิดนึงว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ ก็เรียกว่าไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ย Dow Jones ยังเรื่อยเนี่ยครับเพชรไอ้30,000เนี่ยเอาไม่อยู่เนี่ยมันจะลงไป
อืม
28,000แล้วเราเนี้ยนะครับไอ้ตัวเซ็ตของเราเนี่ยมันอาจจะหลุดไอ้แนวรับแถวไอ้ตัว1550ลงมาแล้วมันอาจจะลงหาแนวรับระดับเดือนนะครับแนวรับระดับเดือนของเนี่ยต้องบอกนะครับว่าจาก1550ลงมาเนี่ยมันคือแถวแถว
ค่ะ ค่ะ
1,500 ต้นๆนั่นเองครับ
โอ้โหพี่ชออันนี้พี่ชอมองในสัปดาห์หนึ่งไว้ก่อนถูกไหมคะ
1,500ต้น ครับคือพูดง่ายๆว่าเรายังไม่มองถ้ามองไกลมองคือภายในสัปดาห์เนี่ยมันคงไม่ถึงกับ100หรอกครับมันก็คงจะแกว่งอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับแต่ลงมากสุดเนี่ยไอ้ตัว16
อ่า อ่าค่ะ
1560หรือ1550เนี่ยน่าจะเป็นแนวที่ถ้ามันลงต่อไปก็คงเป็นแนวที่มีการเด้งได้ขึ้นมานะครับแต่หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยผ่านสัปดาห์นี้ไปแล้วเนี่ยต้องดูต่อว่ามันจะเด้งแบบไหนเด้งแล้วส่งแล้วขึ้นหรือเด้งสั้นๆแล้วลงอีกทีนะครับเพราะแนวถัดแถวแถว150แล้วเนี่ยมันจะมีแนวรับแข็งๆอยู่แนวหนึ่งของค่าเฉลี่ยระดับ75
อืม ค่ะ ค่ะ
เดือนนะครับอยู่แถว 1,500 บวกลบนะครับซึ่งตรง 1,500 บวกลบจะเป็นแนวสำคัญเลยว่าถ้า
อืม ค่ะ
ตรงนี้ยังเอาไม่อยู่ นะครับ
อืม
ไหลลง เป็นการลงที่น่ากลัวเพราะว่าการลงน่ากลัวสำหรับการหลุด
อืม
1,500 เห็นนะครับช่องว่างของการลงเนี่ยถ้าดูตามค่าเนี่ยค่าเฉลี่ย200เดือนน่ะมันอยู่แถว
ค่ะ
1,300 1,200 นะครับค่อนข้างจะไกลเลยแล้ว 1,300 1,200 กับฐานเดิมที่เคยเป็นด้วยแต่ก็คาดว่าเลวร้ายยังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้เราคงยังไม่คิดถึงขนาดหลุดไอ้ตัว
โอ้ ค่ะ อืม
ฐานเก่าที่มันเคยตกในโควิดนะครับ9นี่ยังไม่ต้องคิดแล้วตอนนี้
ค่ะ
1,300 1,200 ก็อย่าไปคิดเยอะตอนนี้เอาแค่
ค่ะ
ใกล้ๆนี้ก่อน1580เนี่ยจะหลุดไม่หลุดศูนย์หลุดไป
อ่า ค่ะคือ ค่ะพี่ชอบคือหลุด1,600เนี่ยทำใจแล้วแต่ถ้าไปหลุดนอกจาก1,500เนี่ยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วค่ะพี่ชอแต่เอาแค่ในสัปดาห์นี้ก่อนเอาระดับที่ปลอดภัยคือต้องยืนเหนือ1,630แล้วก็1,650ไว้ก่อนถูกไหมคะพี่ชอ
นะครับมันจะเป็น
แต่ถ้าไม่ได้ยืนไม่ได้ก็เหลือรอลงมารับ1,550จุดประมาณนี้ไว้ก่อนนะคะ
วันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็
ค่ะได้ค่ะ
ไปใกล้ๆเนี่ยท่านเห็นว่ามันมีการเปิดแกลบขึ้นมาด้วยนะครับเปิดแกลบเนี่ยถ้าสมมติว่ามันพอ
โอ้ ค่ะ
มันเป็นแกลบอาจจะย่อลงมาแกลบมันก็อยู่แถว1640 1650ในประมาณเนี่ยครับตรงแกลบมันนะครับ
อืม ค่ะได้ค่ะ ค่ะเห็นภาพเซตแล้ว
ตอนนี้ เรามาดูพวกของ ตัวที่มันกดดันกับเรามากในแง่เป็นปัจจัยในการกดดันนะครับก็คือตัวของ
ค่ะ
ไอตัวค่าเงินบาทเองค่าเงินบาทเองก็กดดันเซ็ตพอสมควรนะต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนค่าเมื่อเทียบกับ
อืม ค่ะ
US ดอลลาร์นะครับแต่ให้มันอ่อนค่าต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันส่งผลทำให้ไอตัวของ เซ็ตเนี่ยมันขึ้นได้ลำบากนะครับเพราะว่าตราบใดค่าเงินบาทยังคงมีน้ำหนักเป็นอ่อนค่าเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเซ็ตเองเนี่ยมันก็จะขึ้นได้ลำบากเพราะค่าเงินบาทเองยังคงมีสภาพของการที่อาจจะอ่อนค่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้นะครับเรื่องการอ่อนค่าตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ที่
อืม
34.6 นะครับ 34.6 เนี่ย
ค่ะ
แนวต้านถัดไปเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับ 35 35 50 แล้วก็ไป 36 ตามลำดับนะครับเป็นแนวต้านเก่าๆของยอดเดิมและฟิโบนัชชีด้วยซึ่งตรงนี้ยิ่งค่าบาทแข็งค่าต่อไปเนี่ยก็ต้องระวังเซตที่หนึ่งแต่ถามว่าค่าบาทมีโอกาสจะกลับมาแข็งค่าบ้างไหมถ้ามันขึ้นไปถึง 35 35 50 เนี่ยมันคงจะมีการกลับแข็งค่าลงมาบ้างนะครับเพราะมันจะเกิดภาวะ
ค่ะ
overbought ระยะสั้นก็คงจะย่อเพราะมัน overbought แล้วถ้าเกิน
อือฮึ
35 35 10 ไปมันต้องมีย่อบ้างหรือแข็งค่ากลับบ้างตอนนี้ค่าบาทแข็งค่ากลับมาบ้างเนี่ยจะเป็นโอกาสที่เซ็ตอาจจะมีการเด้งให้เราได้ระดับหนึ่งนะครับซึ่งถ้าให้สอดคล้องกันกับเรื่องค่าบาทคือว่า
ค่ะ
ต้องต่างชาติซื้อสุทธิเป็นหลักพันล้านต่อเนื่องมันจะสอดคล้อง
อ่าค่ะ
และหุ้นไทยขึ้นอันนี้ใช้ได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะพี่จอค่ะถ้างั้นถ้าเกิดว่าดูจากตัว บาทที่ลิงก์แล้วไปดูน้ำมันเลยไหมคะก่อนที่ไปดูหุ้นรายตัวหรือไม่ใช่แต่หุ้นในกลุ่มที่พี่ชอแนะนำนะคะเดี๋ยวไปน้ำมันเลยได้ไหมคะ
น้ำมันก่อนตอนนี้น้ำมันเองก่อนนะครับน้ำมันเองเนี่ยมันมีความพยายามนะครับที่จะพูดง่ายๆว่าตอนแรกพยายามจะขึ้นไปข้างบนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะผ่านยอดใกล้ๆ
ค่ะ
115 ได้สำหรับน้ำมันเบรนท์นะครับแต่ แต่ถึงจะย่อลงมาก็ตามหลังที่ไม่ผ่าน115แล้วก็ยังย่อในกรอบเดิมนะครับเพราะกรอบของเขาเนี่ยตอนนี้มีฐานที่อยู่ใกล้เนี่ยนะครับอยู่ที่เป็นฐานเก่าประมาณแถว99เหรียญโดยประมาณนะครับแล้วก็ฐานที่จะเป็นตัวที่ทำให้หลุดลงไปลึกคือแถว96ครับถ้าจะเอาฐานบนสุดเนี่ยที่ใกล้สุดคือ115ต้องผ่าน115ได้มันจะการขึ้นตอนนี้ที่105นะครับและในกรณีที่ถ้ามันจะหลุดลงล่างกลายเป็นแบบเลือกทางลงเลยจากที่มันไซด์เวย์ตอนนี้คือหลุด96เหรียญเนี่ยก็นึกใจครับ96เหรียญปั๊บเนี่ย90เหรียญมันจะมาครับเป็นแนวรับค่าเฉลี่ยดับ200วันแถว97เหรียญหรือ87เหรียญจะมา ซึ่งกรณีที่หลุด87เหรียญแล้วนึกในใจครับฐานถัดไปมันคือฐานเก่านะครับแต่แถวมาอยู่แถว80เหรียญแล้วถ้าหลุด87เหรียญลงมาครับ
ค่ะ สู้แล้ว
ก็ต้องบอก
ค่ะ
น้ำมัน
สู้แล้วน้ำมันขาลงนิดนึงแล้วกัน
ตอน น้ำมันมันคือถ้าบอกว่าจะ คือแบบช่วงสั้นมันลงแต่วันนี้จริงมีกลับแต่จริงแล้วเนี่ยมันแกว่งอยู่ในกรอบอยู่นะครับกรอบ 96กับ115เป็นกรอบสำคัญมันในแกว่งนี้แล้วถ้าเมื่อไหร่มันแกว่งในทางขึ้นเนี่ยก็หุ้นน้ำมันก็จะมานะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่
แต่ ทางลงมาชัดๆเนี่ย96เนี่ยหุ้นน้ำมันก็จะลำบากเหมือนกันนะครับ
โอ้ค่ะมีหน้าเลยกดดันเซ็ตไปด้วยเราเห็นว่ากี้บาทที่ชอบอกแล้วบาทไปทางอ่อนค่าน้ำมันไปทางแกว่งตัวอาจจะย่อลงไปได้บ้างนะคะดังนั้นกดดันเซ็ตแน่นอนก็เลยกลายเป็นดัชนีที่พี่ชอมองไว้ตรงนั้นนะคะให้ระวังขาลงมากกว่านะคะกรอบแต่ว่าการเด้งมีนะแต่ต้องเป็นช่วงที่เป็นเทคนิคที่พี่ชอให้ไว้นะคะถ้าแบบนี้เนาะพี่ชอ
ก่อนจะไปทองผมจะพูดเรื่องกลุ่มพลังงานพวกนี้เพราะเราพูด
ค่ะ ได้ค่ะ
พลังงานก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาทองนะครับ
ได้ค่ะ
ต้องบอกว่าในกลุ่มพลังงานเองนะครับมันจริงแล้วก็ส่วนหนึ่งจะสัมพันธ์เกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวน้ำมันนะครับแต่ก็ตามก็จะมีหุ้นอื่นๆด้วยหุ้นพวกผลิตไฟฟ้าหรือหุ้นพวกน้ำประปาพวกนี้นะครับมันก็จะมีอื่นผสมอยู่นะครับแต่ก็ตามในภาพรวมกลุ่มของพลังงานเองจะพบนะครับว่าแนวโน้มกลุ่มพลังงานเองตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นขาลงนะครับแต่เป็นขาลงที่ลงมาแล้วเนี่ยหลุดค่าเฉลี่ย10วัน25วัน75วัน MACD ใต้ศูนย์เล่มใต้เมชิมกุแต่ ตอนนี้มีความพยายามจะเด้งตรงใกล้ๆฐานเดิมและใกล้กับแนวรับค่าเฉลี่ย200วันนะครับ ก็ต้องดูว่าตอนนี้มันจะสามารถจะเด้งกลับขึ้นไปได้มากน้อยขนาดไหนแต่ความที่มันเป็นขาลงอยู่เนี่ยตราบใดยังไม่ผ่านไอ้ 24,500 หรือ 25,000 เนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นสามการเป็นการเด้งสั้นแบบขาลงอาจจะย่อมาใหม่ได้นะครับแต่ก็ตามนะครับกลุ่มพลังงานที่บอกครับว่าไอ้กลุ่มถ้าเป็นกลุ่มพวกผลิตไฟฟ้าตอนนี้ส่วนใหญ่ไม่ดีนะครับแต่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ใช้ได้คืออะไรครับ
อืม ค่ะ
กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการกลั่นน้ำมันครับเป็นกลุ่มที่1 แล้วก็
โอ้ ค่ะ
นอกจากมีข้อการกลั่นน้ำมันแล้วกลุ่มที่ค่อนข้างจะดีช่วงนี้คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับถ่านหินนะครับเพราะราคาถ่านหินโลก
ค่ะ
วิ่งเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ก็ตามไอ้หุ้นที่บอกว่าสวนตลาดได้เนี่ยพวกโรงกลั่นหรือพวกถ่านหินเนี่ยท่านดูกราฟในแง่จังหวะซื้อจังหวะขายให้ดีนะครับต้องดูกราฟนิดหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
เพราะมันค่อนข้างจะสวนเส้นแต่ก็มีการพักตัวหรือย่อตัวระหว่างทางได้แต่จุดหนึ่งท่านต้องระวังคืออะไรครับระวังนิดนึงนะครับหุ้นที่บอกว่าเก่งกว่าเซ็ตสวนเซ็ตได้เนี่ย ถ้าเซ็ตมันไหลลงไม่หยุดเนี่ยหุ้นพวกนี้มันอาจจะปรับทิศหรือกลับทิศได้ท่านต้องดูครับไม่ใช่ว่าท่านจะเพลินไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเซ็ต
โอ้ ค่ะ ค่ะ นี่นารู้แล้ว มันจะต้องมี block trade ขาย short ออกมาผสมลงหรือเปล่าคะพี่ชอคือยังไงก็เอาไม่อยู่อ่ะถึงแม้จะสวนเซตนาทีนั้นก็ต้องเทขายด้วยไปฝั่ง short ดีกว่าหรือเปล่าคะพี่ชอ
เนี่ยอาจจะโดนพวก block trade เล่นได้ถ้ามันขึ้นเก็บไปนะครับอันนี้เซ็ต
ค่ะพี่ชอถามถ่านหินหน่อยถ่านหินนี่คือพักนี่คือเสีย sentiment ไหมคะทางเทคนิคนี่นาถามกลุ่มถ่านหินนะคะตัวหลักๆก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ถ่านหินต้องบอกนะครับว่าตัวถ่านหินเองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงสั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นช่วงการที่มันแต่ที่ขึ้นมาแล้วมันพักตัวนะครับแต่เห็นนะครับที่ลานากับบ้านปูบ้านปูเนี่ยแข็งกว่าลานาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในแง่บ้านปูเองจะเห็นนะครับว่ามันย่อมาเนี่ยตอนนี้คือรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องรีบเด้งหน่อยเพราะว่าสุดค่าเฉลี่ย10วันไปแล้ววันนี้เป็นแทงยาวเนี่ยก็ต้องพยายามพรุ่งนี้ต้องพยายามจะเด้งกลับให้มันพ้น 12 บาทได้มันถึงจะ
ค่ะ อืม
พักตัวชั่วคราวนะครับถ้ามันหลุด
ได้ค่ะ
ได้11บาท50 11บาทเนี่ยนั่นไม่ดีละนั่นไม่ดีละนะครับ
ค่ะไอเดียอย่างนี้นะคะอันนี้หุ้นตัวนี้พี่ชองกลุ่มนี้แนะนำใช่ไหมคะสำหรับคนที่ถ้าเกิดยังอยากจะเล่น ระยะสั้นตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ
ก็คือเพื่อว่าท่านก็เฝ้าดูนิดหนึ่งแล้วกันในแง่ของจอครับว่ามันจะมีสถานการณ์ที่เด้งเมื่อไหร่และดูจุดรับให้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ มีกลุ่มไหมคะพี่ชอหรือพลังงานหมดแล้วต้องเป็นกลุ่มลบแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปทองก่อนแล้วค่อย ทองก่อนแล้วเราเข้าไปกลุ่มอื่นต่อตัวทองคำเนี่ยต้องบอกนะว่า
ได้ค่ะ
ชุดทองคำเอง
เดี๋ยวนะคะ
ในช่วงนี้เนี่ยมันต้องบอกว่า
ค่ะ
มันเป็นขาลงชัดเจนนะครับเห็นว่ามันซิกแซกลงเนี่ยยอดฐานที่ลงตลอดนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญกันที่ว่าเป็นขาลงแล้ว บังเอิญว่าหลังจากหลุดค่าเฉลี่ยทั้ง10 25 75 วันไปเรียบร้อยแล้วมันลงมาหาแนวรับค่าเฉลี่ย200 วันเส้นล่างพอดีคือแนวรับระดับ16
ค่ะ
1836นะครับ1836จะเป็นแนวรับของตัวกรอบของเส้นค่าเฉลี่ย200 วันพอดีนะครับซึ่งตอนนี้ มันมีการเด้งระหว่างวันขึ้นมานิดนึงคือมาที่1853นะครับตรงนี้ต้องดูว่า อย่าได้ปิดต่ำกว่า1836นะครับปิดของวันนี้นะครับถ้ามันปิดใต้ต่ำกว่า1836ชัดๆเนี่ยนั่นหมายความว่าแนวรับ200 วันไม่อยู่แล้วมันจะไหลลงล่างไหลลงล่างเนี่ยแนวรับจิตวิทยาคือ1,800บวกลบนะครับถัดจาก1,800บวกลบแล้วมันจะเห็นฐานถัดไปอยู่1780 1750นะครับตามลำดับนะครับและภาพที่ฐานลงเนี่ยมากดดันสมควรเลยถือว่าถ้ามันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยมันเจอแรงขายจากแนวตั้งเส้นค่าเฉลี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับดูเบื้องต้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามันยังไม่ผ่าน
ค่ะ
1,900 ขึ้นไปเนี่ยความเสี่ยงของการที่จะเด้งสั้นขาลงก็จะเยอะนะครับแต่ถ้าผ่านไม่ชิมกลุ่ด้วยมันต้องขึ้นไปไกลหน่อยเพราะไม่ชิมกลุ่ต้องผ่าน 1950น่าจะไกลแต่น้อยสุดเนี่ยผ่าน 1,900 แล้วยืนให้ได้ก่อนมันถึงจะพอมีความหวังดังนั้นการเด้งช่วงสั้นๆเนี่ยต้องระวังว่าอาจจะมีการเด้งสั้นแบบขาลงได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มาดูชุดของตัว จากกลุ่มเมื่อกี้พลังงานไปแล้วนะครับเรามาดูกลุ่มสำคัญกลุ่มเปิดบ้านเปิดเมืองครับกลุ่มเปิดบ้าน
ค่ะ อันนี้กลุ่มนี้โซนที่พี่ชอแนะนำเลยใช่ไหมคะหรือยังไงคะหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับกลุ่มเปิดบ้านเปิดเมืองเป็นกลุ่มที่ต้องจับตานะครับเพราะว่า
อ่าค่ะ ค่ะ
ต้องดูว่าเนี่ยมันจากที่เราเปิดไอตัวท่องเที่ยวแล้วเนี่ยกลุ่มนี้จะสามารถไปต่อได้ไกลแค่ไหนในเพราะที่ตลาดเป็นขาลงเรียกว่ามันจะสวนตลาดได้เก่งขนาดไหนซึ่งตอนนี้จะเห็นนะครับว่าเซ็ตลงไปเยอะแล้วกลุ่มอย่างพวกโรงแรมโดยตรงเลยนะครับเนี่ยที่ตอนนี้
ค่ะ
มันก็จะเก่งมากเลยมันปรับตัวลงมาอาจจะเป็นค่าเฉลี่ย5วัน10วันตอนนี้พยายามประคองตัวอยู่ตรงรับ25วันนะครับถ้ามันจะเก่งจริงๆเนี่ยมันต้องรีบเด้งจากตำแหน่งใกล้ๆกับตรงนี้เลยรับ25วันเขาอยู่ที่550ตอนนี้อยู่551นะครับก็จะปริ่มตรงแนวรับนี้พอดีซึ่งแนวรับนี้ก็สำคัญนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้เด้งไปเลยและสามารถจะผ่านค่าเฉลี่ยทุกเส้นที่ใหม่ๆคือตอนนี้อยู่551เนี่ยถ้าผ่าน570พรุ่งนี้ไปแล้วยืนได้เนี่ยเท่ากับว่าเอาล่ะเริ่มเด้งอีกครั้งแล้วนะครับและอาจจะเล่นไปหากรอบบนที่เกิดเป็นแกว่งเป็นเส้นคู่ขนานด้านบนอยู่ที่596ได้
ค่ะ
แต่ระวังนิดนึงนะครับถ้าพรุ่งนี้ก็เกิดหลุดฐานต่ำของวันนี้คือวันนี้มันจุดต่ำสุด545ถ้าพรุ่งนี้มันต่ำกว่า545ระวังนิดนึงว่า มันอาจจะเลือกฝั่งลงแล้วลงเนี่ยไกลถึงควรเลยนะครับเพราะจาก
ค่ะ
545ฐานเนี่ยอาจจะลงมาหาค่าเฉลี่ย75วันที่อยู่ใกล้ๆกับ520บวกลบนะครับ ซึ่งในตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดลงจริงอ่ะ520บวกลบก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ามันจะเป็นเพราะว่าที่อาจจะเกิด oversold ของ stochastic พอดีในตอนนั้นนะครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ดีถ้าให้ดีเนี่ยอย่าหลุด545ให้ดีที่สุดเพราะว่ามันจะส่ง
ค่ะ
ถ้าหลุด545เนี่ยส่งมันชักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อ่าค่ะ
มาดูอีกกลุ่มที่ต้องบอกว่าที่มันเกี่ยวพวกโรงแรมไม่ต้องยกตัวอย่างหรอกเพราะมีโรงแรมไม่กี่ตัวนะที่มันเป็นตัวหลัก
อ่าใช่ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเปิดบ้านเปิดเมืองเหมือนกันนะครับก็คือกลุ่มพวกขนส่งที่เกี่ยวกับเปิดบ้านเปิดเมืองก็คือพวกสนามบินพวกสายการบิน
ค่ะ อืม
ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดันให้ตัวของกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นสวนเซ็ตมาระดับหนึ่งนะครับแต่ท่านก็เห็นนะครับว่าถึงขึ้นสวนเซ็ตมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยในช่วง
ค่ะ
4-5 วันมานี้มันก็มีการปรับลงมาเหมือนกันนะครับการปรับลงของตัวกลุ่มเนี่ยถ้าพูดตัวกลุ่มเลยเนี่ยเขาปรับตัวลงมาจนหลุดค่าเฉลี่ย10วัน25วันและตอนนี้มันอยู่ตรงใกล้แนวรับค่าเฉลี่ย75กับ200วันพอดีนะครับซึ่งตรงนี้ตรง344 343เนี่ยต้องดูว่าเขาจะรับอยู่ไหมเพราะตรงนี้เป็นกรอบล่างของการแกว่งตัวแบบสามเหลี่ยมด้วยนะครับถ้าหลุดไอ้กรอบล่างเนี่ยถ้าพูดถึง343ถ้าหลุดลงมาเมื่อวันนี้ก็ปิด346นะครับถ้าหลุด343ลงมาไปชัดๆเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ไม่สวยงามเพราะว่าไม่ใช่ภาพสามเหลี่ยมเป็นภาพลิ่มชี้ขึ้นของผู้ผิดอันนี้เป็นภาพขึ้นถ้าหลุด343เมื่อไหร่เนี่ยการลงไปหาฐานเก่าเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งลึกนะครับเพราะฐานเก่าเนี่ยมันอยู่ที่326ตอนนี้อยู่ที่ 3ถ้าหลุด343ชัดๆเนี่ย326เนี่ยอาจจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นได้นะครับ
อ่าฮะ
แต่ในภาพสวยงามคือพวกนี้มันต้องผ่านไอ้ตัวแนวต้านค่าเฉลี่ยทุกเส้นขึ้นไปก็คือผ่านประมาณ 351 351ได้ก็โอใช้ได้แล้วเท่ากับว่าพักเสร็จแล้วจะทำท่าจะขึ้นต่อนะครับถ้าผ่าน36แล้วยืนได้คุณ356พูดผิด356
อืม ค่ะ
352พูดผิด352แล้วยืนได้ก็ใช้ได้ในกลุ่มนี้ก็บอกครับว่าในหุ้นกลุ่มนี้มันก็หนีพ้นนะครับก็คือหุ้นหลักๆก็คือหุ้นพวกสายการบินนะครับหุ้นสายการบินครับ
ค่ะ เออค่ะค่ะ
หุ้นสายการบินก็ต้องตัวนะครับเพราะบางตัวเนี่ยก็ไหลไปเยอะแล้วบางตัวก็ยังทรงสภาพ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีพวกของสนามบินเองสนามบินเองเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าในช่วงสั้นก็มีการพักตัวลงมาแต่ก็ถือว่าพักตัวแล้วก็พยายามต่อสู้อยู่นะครับ
อืม
ว่ามันจะสามารถที่จะส่งแล้วตีกลับเหนือค่าเฉลี่ยระดับ10วัน25วันขึ้นไปได้ไหมนะครับแต่ก็ทำว่ามันเก่งกว่าเซ็ตแต่กลุ่มนี้มันมี
ค่ะ
นอกจากกลุ่มพวกไอสายการบินนะครับเราสนามบินแล้วมันมีหุ้นเรือครับหุ้นเรือมันแถม้
โอ ค่ะ เออค่ะ
มาเนี่ยนะครับเป็นหุ้นเรือบางตัวนะครับเนื่องจากไอตัวดัชนีค่าวางเรือเนี่ยนะครับมันมีการปรับตัวขึ้นทำให้หุ้นเรือบางตัวมันเริ่มกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เป็นภาพของการที่มันสามารถสวนตลาดขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ตามเนี่ยการเล่นรอบก็ระวังนิดนึงนะครับอย่าไปไล่เยอะเพราะว่าเซ็ตมันผันผวนง่ายต้องระวังนิดและเริ่มดูสัญญาณ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
overbought นิดนึงนะครับหุ้นอะไรก็ตามที่มันใกล้ overbought มากท่านก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับเพราะว่าแต่เพราะตลาดที่ค่อนข้างจะอ่อนแอเนี่ยหุ้นขึ้นไปโอไม่นานเนี่ยมันชอบย่อท่านต้องระวัง
ค่ะ อืมดังนั้นพรุ่งนี้พี่ชอถ้าเกิดว่าเห็น rebound อาจจะแค่ทางเรียกว่าลงทุนรอจังหวะระยะสั้นใครมีขายใครที่ยังไม่ซื้อไม่ต้องไล่อย่างนี้ถูกไหมคะพี่ชอคะ
ครับคือแปลว่าอย่าไปอัดเต็มพอร์ตไม่ได้นะครับเพราะ
โอ้ค่ะ
การที่เป็นขาลงที่อาจจะมีการเด้งสั้นซึ่งแน่แหละครับ
ค่ะ
ท่านที่ติดหุ้นอยู่เนี่ยการเล่นสั้นเป็นจังหวะที่ท่านสามารถจะออกของได้นะครับแต่ท่านที่คนที่เล่นเร็วเล่นไวเนี่ยคือท่านที่เก่งมากประเภทเล่นสั้นประเภทดูกราฟรายนาทีเนี่ยท่านอาจจะไวพอในการเล่นเด้งสั้นแต่ท่านที่ไม่มีเวลาเฝ้าตลาดเนี่ย
อืม ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ อืม
อย่าไปรีบที่จะเล่นสั้นเพราะว่าท่านอาจจะขายไม่ทันนี่คือปัญหาครับ
เออ ตีมือเลยตีมือเก็บมือใส่กระเป๋าให้โดยด่วนเลยนะคะพี่ชอบอกแล้ววันนี้เรามีกลุ่มพลังงานเมื่อกี้พี่ชอกดหุ้นให้ดูแล้วนะคะว่ามีตัวไหนกลุ่มเปิดบ้านเปิดเมืองก็มีด้วยมีกลุ่มไหนที่น่าสนใจไหมคะพี่ชอหรือจะไปกลุ่มที่ไม่เอาเลยคนขายทิ้งเลยยังไงคะ
คือต้องบอกนะครับไอ้กลุ่มคราวนี้มากลุ่มที่ไม่ดีชัดๆเลยกันนะครับจะต้องบอกว่าช่วงนี้กลุ่มส่วนใหญ่เนี่ยเป็นขาลงหมดนะครับ
ค่ะ อือฮะ
ไอ้ที่เราบอกเนี่ยถือเป็นตัวกลุ่มมันจะเก่งแล้วกลุ่มอื่นขาลงแล้วอาจจะเป็นแค่
ค่ะ
rebound สั้นๆและลงต่อส่วนใหญ่เลยคราวนี้มากลุ่มที่ อันนี้พูดบ่อยเลย กลุ่มถุงมือยางครับ
<laughs> พี่จอไม่ต้องบอกราคาก็ฟ้อง <laughs> ช่วงนี้ค่ะ
ถุงมือยางเนี่ยมีทั้งปัจจัยพื้นฐานและกราฟเนี่ยมันออกทางเดียวกันเลยว่า
เออค่ะ
มัน มันลงนะครับเป็นขาลงจริงทั้ง day week month เลยนะครับ
อ่า
แล้วภาพที่กล่าวว่ามีการเด้งบ้างตรงเวลา
ค่ะ
oversold เนี่ยถามว่ามีเด้งไหมมีแต่เด้ง oversold มันก็เด้งไม่ไกลหรอกเก่งสุดที่ผ่านมาเนี่ยคือเด้งไปหาแนวต้านค่าเฉลี่ย10วัน25วันไม่ผ่านแล้วก็ย่อนะครับซึ่งตรงนี้เราอย่าไปไว้ใจมากว่าไอ้รอบนี้มันเด้งได้แรงรอบนี้จะเด้งได้แรงเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าหุ้นขาลงเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้บางครั้งมันเด้งย่อแล้วครับเพราะท่านต้องระวังนะครับก็ไอ้หุ้นถุงมือยางเนี่ยก็คือไอ้ตัวเดิมๆนะครับที่เราจำที่ท่านต้องเพิ่มความระวังนะครับคือถ้าไม่มีไม่ต้องยุ่งกับมันเพราะว่าภาพมันเนี่ยถึงมันจะเด้งเนี่ยเพราะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
oversold อาจจะแค่เด้งสั้นนั่นเองนะครับ
ค่ะอ่าค่ะอ่ะกลุ่มเกษตรถุงมือยางไม่เอานะคะมีตัวกลุ่มไหนไหมคะพี่ชอ
ไอ้กลุ่มครับที่เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะเป็นขาลงพชมากคือกลุ่มของพวกรับเหมาก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างเองก็ที่ค่อนข้างจะเป็นขาลงทั้ง day week month เหมือนกันนะครับภาพก็อย่างภาพล่าสุดเนี่ยเห็นนะครับว่าความพยายามเด้งเนี่ยแล้วเด้งเนี่ยแต่ละครั้งมันมีเหมือนกันแต่เด้งมันชอบเด้งสั้นลงมาย่อรอบนี้ เห็นแค่ว่าเด้งมาหน่อยนึงวันนี้ก็ย่ออีกแล้วนะครับก็ต้องระวังว่ายังเป็นภาพแบบเดิมอยู่นะครับตราบใดที่การมีการแค่เด้งสั้นเนี่ยท่านก็นึกใจเลยค่าเฉลี่ย10วัน25วัน75วันเนี่ยมันจะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับกลุ่มนี้จะเห็นแนวต้านตั้งแต่67
ค่ะ
68 69 70 71ก็คือแนวต้านตามดับแล้วก็ถ้าจะพ้นไปข้างบนได้เนี่ยต้องผ่าน71ขึ้นไปมันถึงจะผ่านไอ้ตัวไม่ชิมกูด้วยและผ่านค่าเฉลี่ยทุกเส้นด้วยนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะ
ค่ะ
oversold แล้วก็ยังเป็น oversold ที่อาจจะแค่เด้งสั้นเท่านั้นครับ
ค่ะโจได้ครบนะคะทีนี้หากให้พี่ชอเสริมบิตคอยหน่อยพอดูกราฟไหวไหมคะพอดีนักลงทุนมีการสอบถามมาเหมือนกันแล้วช่วงต้นสัปดาห์โอ้โหเจอมรสุมใหญ่ๆเลยแต่มีจังหวะเด้งเหมือนกันนะก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ลงไปถึงยังไงบ้างแล้วคะพี่ชอ
เนี่ยภาพบิตคอยน์ท่านก็เห็นนะครับว่าถ้าดูกราฟ
ค่ะ
day ก็เป็นขาลงเหมือนกันหมด นะครับ
โอ้ค่ะ
ถ้าท่านคิดจะเล่นเด้งสั้นของบิตคอยน์เนี่ยโหลำบากมากเลยเพราะชอบเด้งนิดเดียวแล้วย่อครับชอบเด้ง
อืม อ่าอ่าค่ะ
แต่นะครับมันจะมีบางท่าน
ค่ะ
จะ advance กับคนอื่นหน่อยท่านไปเล่น short future ของบิตคอยน์อย่างเงี้ยได้เพราะว่ามันเป็นขาลงครับมันมีโอกาสเด้งสั้นแล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะลงต่อซึ่งภาพล่าสุดจะเห็นนะครับว่ามันค่อยไหลลงมาเรื่อยจนกระทั่งเนี่ยฐานเดิมที่อยู่แถว
ค่ะ อืม
ย่านแถว 32,000 33,000เนี่ยมันรับไม่อยู่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ก็มีลงมาเดี๋ยวเจอแถว
ค่ะ
30,000 แล้วเด้งมานิดนึงนะครับแต่เด้งมานิดนึงของ 30,000 เนี่ยต้องบอกนะครับว่าจริงแล้วเป็นการเด้งใกล้ๆกับฐานเก่านะครับตรงแค่ 30,000 เนี่ยจะมีฐานเก่าอยู่นะครับใกล้ฐานเก่าอยู่ ตรงฐานเก่าตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เป็น oversold และมีการเด้งสั้นบ้างนะครับแต่การเด้งสั้นตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะแค่เด้งสั้นๆแล้วย่อตัวมาใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
31,000 กว่าๆโดยประมาณนะครับแถว 35,000 นะครับ 35,000 36,000 นะครับ 38,000 39,000 40,000 จนกระทั่ง 45,000 เนี่ยเป็นแนวต้านตามดับคือกว่ามัน
อ๋อค่ะ
แนวต้านเยอะมากกว่ามันจะ
ค่ะ
ใหม่ได้เนี่ยในแง่กราฟระดับ day อย่างน้อยก็ต้องผ่านไอ้ 40,000 ขึ้นไปหรือถ้าผ่าน 45,000 ไปมันถึงจะมั่นใจว่ามันเริ่มฟื้นตัวซึ่งมันเวลา
อืม
ช้านะครับแต่ลงสังเกตครับแต่ว่าขึ้นเนี่ยต้องเขาเรียกว่าขอเวลาสร้างฐานก่อนให้มันทรง
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นได้นะครับแต่ปัญหาหลักคือกลัวมันจะไซด์เวย์แล้วมันเลือกลงล่างก็คือ
อืม
ภาพของการ ใต้ 30,000 หรือถ้าดูตรงแนวรับถัดไปจริงๆแล้ว 30,000 บวกลบเนี่ยจริงๆแนวรับถัดไปที่เห็นชัดคือ 28,000 นะครับ ตอนนี้แนวรับแบบเป็นแนวรับของค่าเฉลี่ยดับสัปดาห์นะครับที่ 200 สัปดาห์คือประมาณ
ค่ะ อืม
28,000 เป็นฐานเก่าด้วยแล้วก็เป็นค่าเฉลี่ย200
อือฮึ ค่ะ
สัปดาห์ด้วยถ้าหลุด 28,000 ปั๊บเนี่ยเนื่องใจนะครับแนวรับระดับ พีคเนี่ยมันมาทีก็คือ 20,000 ประมาณ 22,000 ก็ค่อนข้างจะไกลนะ
โอ้ ค่ะกว้างเลยนะสำหรับ
28,000 นั้น 22,000เนี่ยทำไมถึงพูด 22,000 ครับสังเกตครับเป็นภาพ2หัวเป็นภาพตัว
ค่ะ
M เป็นภาพตัว M การหลุดไอ้
อืม ค่ะ
28,000 เนี่ย แล้วลงตามเป้าตัว M มาแถวไอ้ 22,000 ถือว่าบอกแหละจริง 22,000 มันเลยมาหน่อยด้วยนะครับมันเลยมาหน่อยด้วยหรือจริงใช้จะปัดเศษก็ได้ว่าถ้าหลุด 28,000 เนี่ย 22,000 20,000 อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าหลุด
ค่ะ
28,000 สำหรับตัวบิตคอยน์
ค่ะพี่ชอมีบางคนบอกว่าเอ๊ะบิตคอยเนี่ย30,000มักจะมีอาการเด้งแต่คราวนี้รอบนี้พี่ชอมองว่ามีสิทธิ์หลุด
มัน ไม่มีโอกาสเด้งครับวันนี้ก็เด้งให้เห็นครับแต่เด้งแล้วเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า
เออ ใช่ค่ะ
ท่านต้องไวนิดหนึ่งเพราะว่าการเด้งของเขาเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าไอ้ตรงแถวแนวต้านแรกเนี่ยของค่าเฉลี่ย
ค่ะ
35,000 36,000 เนี่ยมันดักรออยู่ตรงย่านเนี้ย มันอาจจะเด้งไปได้เหมือนกันนะครับแต่เด้งแล้วมันจะไวมากเด้งแล้วอาจจะเจอแรงขายแต่ไอ้ 35,000 36,000 เลย
อืมค่ะดังนั้นใครที่สนใจอยากจะไปสอบถามแบบโอ้ลึกซึ้งมากกว่านี้พี่ชอติดตามพี่ชอยังไงดีคะที่ไหนดีคะ
ครับก็ไปดู Facebook ผมนะครับแล้วค้นคำว่าโชติวงศ์คือเข้า Facebook ของท่านก่อนแล้วค้นคำว่าโชติวงศ์นะครับจะชื่อจริงชื่อแต่ผมช.โชติวงศ์เพชรไพศิษฐ์นะครับแต่ท่าน ค้นคำว่าโชติวงศ์ก็ได้ง่ายหน่อยและช่วงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าสำหรับท่านที่ ไม่เป็นกราฟเลยนะครับหรือพอบ้างแต่ยังไม่เก่งนะครับตอนนี้ผมเปิดสอนเทคนิคตั้งแต่หลักเบื้องต้นถึงอย่างแรกกลางเลยคือสอนตั้งแต่ท่านไม่เป็นเลยทั้งหา
อืมค่ะ ค่ะ
หุ้นเด่นหาจุดซื้อจุดขายแนวรับแนวต้านเป้าการขึ้นการลงนะครับแล้วกลยุทธ์ในการจะซื้อจะขายทั้งการเล่นสั้นกลางยาวนะครับถ้าท่านสนใจรายละเอียดเนี่ยผมสอนวันที่ 21 22 29 พฤษภานะครับแต่ถ้าท่านสมัครก่อนเราก็จะเริ่มติวพิเศษท่านก่อนในต้นเดือนเลยเป็นการสอนออนไลน์นะครับดูรายละเอียดได้ที่ Facebook โชติวงศ์หรือท่านไปดูโทรสอบถามรายละเอียดที่ 02 651 4747 ต่อ 789 นะครับ เราจะมีตัวโปรแกรมให้ท่านมาฝึกใช้แล้วกดไปพร้อมกันนะครับถึงแม้จะเรียน
โอ้โห ได้ค่ะใครสนใจไปติดตามพี่ชอตามรายละเอียดที่ว่าไว้มาให้ตรงนี้เลยนะคะขอบคุณพี่ชอมากค่ะวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ